อยากมาฝากใจเอาไว้น้องๆกันนะ ขอบคุณอ้ายน้องพา อ้ายอยากมาเป็นแฟน
ขอท่าไหว้หนึ่งท่าค่ะ ท่าไหว้หนึ่งท่าค่ะ พนมมือ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการรำนะฮะ ต้อนรับคณะผ้าป่าลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์ FC ทั่วโลกนะครับผม อ้าวป้าแตนรำด้วยนะคุณผู้ชมลืมเห็นนะฮะ
โอ เด แก้วเพทาย สิได้ห้อง นี่แล้ว พระองค์เอ๋ยมื้อนี้สวัสดีน้อมล้นกระหม่อมจอมไตรได้นอ นึกถึงพ่อพระองค์ท่านผู้บานไทย โอโน ทาทรงงามงามนอ พ่อพญาสีสันตา นาคราชไทยพระนาโคย เทโน โอ ดี โอ โอเด ห่วงนาทีสิทันโดนบนพญาสิสัตตาทะกะทงปางทวงฟองนครคณาโหดหมดติสุกนาคาโมรธาที่บันลาง ยังกะม่อมจอมสีวิสุทธิเทวา องค์นาคาเทมบอดี สีสัตตานาคบาดาล ผู้บ้านน้ำโขงนาวาสักการสักการนาคาเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยเพื่อนว่าฟ้าห้องนอหวนหวนฟ้าห้องนอหวนหวนสีนวลนวลพระองค์เอ๋ย โอเดแก้วเพไทยสิได้ห้องมหาไสสิไขทรงขาบลงวางพระนาชินพระบดินทร์กษัตราธิราช โอเดเศร้าไทยลาวได้กราบไหว้ ถวยไทยทั่วธานินอินทาพรหมห่วมสมพรบอนพระองค์ละทรงพระเจริญ โอเดโลกมาขอเพิงสนบนบ้านองค์ทันหลวงอยู่คุ้มควงดอกทางใดให้อยู่ดีอยู่สลานนั่นแล้ว พญาตนหลวง ห่วงน้ำคอง พระทองทอง สองหัตถามาลายโยไหวพระโพบาลไทยให้ใส่ห้องพระวงศ์นาคาพญาสิสันตา หอมหอมมาค้อมอุ่นนุนทรงพระนาบนพระคุณเพียงฟ้าเทวาย หน โยนยินพ้องเวียงของท่านเอาสาวเล่าบ่าวไทย เมืองแก้วโกปราเตไซให้หอมหอมเกียงกอมเกิงงามองค์พญา สี
คุณป้าก็มอบ รางวัลเนาะนะให้กับ คณะนางรำนะครับผม
ลุงพลป้าแตนก็มอบรางวัลให้นางรำนะครับ
<laughs> นางรำก็สู้มากเลยเพราะว่าแดดร้อนสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็รำสวยงาม